บอกความลับเนื่องจากโตในต่างจังหวัดเราก็นุ่งผ้าซิ่นไปโรงเรียน แล้วก็เห็นชาวบ้านทอผ้ายวนผ้าไทยผ้าจังหวัดนั้นอำเภอนี้ทำให้เราซึมซับวัฒนธรรมของท้องถิ่นแต่ละภาคไม่มีใครในโลกนี้เหมือนเมืองไทยจึงเป็นคนที่ใช้ผ้าไทยมาตั้งนานแล้ว แล้วเมื่อมาเป็นคณะรัฐมนตรีทุกวันอังคารที่มีการประชุมครม.ก็ใส่ผ้าไทยไปประชุมครม.ทุกอาทิตย์เป็นความภาคภูมิใจในความเป็นไทยและความภาคภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทยหนึ่งวันกับครูกัลยาในครั้งนี้เราเน้นไปที่ผ้าไทยกับประวัติศาสตร์ไทย พิพิธภัณฑ์นี้ให้ความรู้เกี่ยวกับว่าคนไทยไม่ว่าท่านจะเกิดยุคไหนตั้งแต่เกิดจนถึงเดี๋ยวนี้ความเป็นไทยเป็นอย่างไรบ้างผ่านกระบวนการของวัฒนธรรม
พิพิธภัณฑ์ของเราณปัจจุบันนี้ก็คือเป็นแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียน นิทรรศการของเราเป็นนิทรรศการที่พยายามที่จะตั้งคำถาม เพื่อให้มีการศึกษาและค้นคว้าต่อไป คุณครูจะสนใจในเรื่องของคล้ายๆกับรากเหง้าเนาะรากเหง้าความเป็นมาของความเป็นไทย อย่างเช่นท่านสนใจในเรื่องความเป็นมาของเสื้อผ้าหรือแนวความคิดในการใช้ชุดในการที่จะแสดงถึงความเป็นไทย
ห้องนี้เนี่ยแสดงถึงการแต่งกายทำให้เรามองเห็นว่าโลกมันมีการพัฒนาแล้วก็ความคิดของคนก็เปลี่ยนแปลงไปจากความเป็นอยู่ของชีวิตในการทำมาหาเลี้ยงชีพจึงมีความจำเป็นที่จะต้องเป็นไทยได้ขนาดนี้เป็นไทยได้ขนาดนั้นทุกชุดมีความหมายของเขา
สำหรับเจี๊ยบพอเห็นทุกอย่างแล้วนะครับ คือเจี๊ยบเองทำเสื้อผ้าเจี๊ยบก็ต่อยอด คือไม่หยุดผ้าไทยแค่เท่าที่เราเห็น คราวนี้วิธีต่อยอดของเจี๊ยบก็คือทำยังไงให้มันดูร่วมสมัย แล้วก็คน generation ใหม่เนี่ยอยากใส่ด้วย ก็คือเราต้องพยายามหยิบเอาเทรนด์อย่างเช่นเอาความเป็น
ค่ะ
street fashion เอาเสื้อกีฬามาใส่กับกางเกงผ้าไทยอะไรแบบนี้ครับ คือเพื่อต่อยอดให้ผ้าไทยเนี่ยมันไป mix กับ culture อื่น ๆ ได้อีกแล้วมันจะได้ต่อยอดไปอีก
ได้
คือจะว่าไม่จำเป็นว่าไทยต้องยกไปทั้งก้อน คือมันไปทีละนิดทีละหน่อย แต่ขอให้ไปแล้วกันครับ อย่าให้คำว่าไทยเนี่ยมันหายไปจากเวที
ผ้าไทยยังมีประโยชน์ในการที่จะเป็นการสืบทอดความเป็นไทย
มี
แล้วก็ร่วมสมัยได้เป็นสิ่งที่คนไทยน่าภูมิใจ
ครับแน่นอน ภูมิใจครับภูมิใจครับ
ภูมิใจมากนะคะว่าเรามีศิลปวัฒนธรรม เสื้อผ้าและก็ อะไรต่างๆที่คนทั้งโลก
ครับ
สามารถที่จะไปนำไปใช้ประยุกต์
ได้ใช่ครับ
เข้ากับ วัฒนธรรมเขาได้ด้วย
ครับ ครับ สิ่งที่พี่มองเห็นในตัวครูกัลยานะครับผ่านมุมมองของครูกัลยาที่มีต่อทุกอย่างที่เรานั่งคุยกันวันนี้นะครับพี่เห็นว่าครูกัลยาเป็นคนที่โอเพน ไม่ conservative ไม่ใช่ว่าความเป็นไทยเรารู้แล้วความเป็นไทยอยู่ตรงเนี้ยแต่ครูกัลยากระเถิบไปหน่อยก็ได้กระเถิบไปทางนี้หน่อยก็ได้หยิบตรงนี้มารวมกันแล้วมันก็ยังจะเป็นไทยได้อยู่พี่ว่าอันนี้เป็นมุมมองที่เปิดกว้าง พี่มองว่าครูกัลยาเป็นคนที่เปิดกว้างที่จะรับอะไรก็แล้วแต่มาผสมกับความเป็นไทยคือเป็นอะไรที่ เซอร์ไพรส์ครับเป็นหนึ่งในไอดอลของเราเรื่องการใช้ผ้าพื้นเมืองเลยครับ
ถ้าน้องๆลูกๆหลานๆได้ติดตามคงจะเกิดความภาคภูมิใจในความเป็นคนไทยอย่างมากถ้ามีโอกาสอยากจะเชิญชวนทุกคนให้มาที่พิพิธภัณฑ์นี้ด้วยตัวเอง เพราะว่า มีคำถามคำตอบที่ต่อยอดเองได้ว่าทำไมอย่างนั้นทำไมอย่างนี้แล้วความเป็นไทยจะมากหรือน้อยแค่ไหน ต่างก็มีเอกลักษณ์มีความโดดเด่นในตัวของมันเองและเชื่อมโยงต่อเนื่องมา ตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบัน ยังไม่รู้ลืม